พี่น้องเดี๋ยวผมไปเฮ็ดคลิปอันเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เบิ่งครับ มีคนสงสัยซะเหลือเกินนะครับ เขาสงสัยว่าสายน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะคือนี่นะ สายสีเขียวๆนะครับว่ามันเป็นสายหยังอยากฮู้เหลือเกินครับว่า เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมสิมากทำให้ความกระจ่างในเรื่องนี้นะครับจะรู้กันว่า สายน้ำมันที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันคือสายน้ำมันอะไรนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมนี่ถอดฟานประกับบานออกให้เบิ่งชัดๆครับ อันว่าผมบอกมันคือสายหยังนะครับ ถามมาหลายคนหน่อยแม่พี่น้อง ต้องเฮ็ดคลิปให้เบิ่งหน่อยครับที่ได้ หูกันชัดๆนะครับ <laughs> ที่อธิบายฟังแล้วผมสีม้างเครื่องให้เบิ่งน้ำครับ ว่ามันอยู่ซื่อใดนะครับ มันออกมาจุดไหนนะครับ ผม แต่ว่าเครื่องผมม้างไว้แล้วล่ะเครื่องหนึงครับ ตัวนี้เครื่องนี้ผมจะถอดให้เบิ่ง นี่ครับ นี่เห็นไหม เนี่ยมันบอนั่นนั่นนั่นเดี๋ยว นั่นน่ะ เดี๋ยวผมหาแนวสีก่อนครับ ให้เห็นกันชัดๆผมจะชี้ให้ดูนะครับ ว่าสายที่ผมเอานี่มันหมายถึงสายอย่าง นี่ครับผม เห็นบ่นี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 ่ นี่ครับนี่นี่ สายสีเขียวๆนี่แม่พี่น้องนี่ละ เขาสงสัยว่าสายอย่างครับ สายตัวนี้นะครับ พี่น้องที่เราฟังตัวนี้คือสายที่มันออกมาจากไอ้ถังน้ำมันเลี้ยงสูบครับนี่นะ นี่ครับ มันนี่มาเชื่อมต่อเข้ากับซื้อนี่ครับพี่น้อง ด้านล่างนี่ แต่ว่า เบิ้งสีมันบ่ฮู้ดอกเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งอีกเครื่องหนึงครับผมกำลังสิประกอบเดี๋ยวให้เบิ่งเครื่องหนึง นะไปพาไปเบิ่งครับ นะครับผมตัดผ่ามาเครื่องตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมถอดออกจากกันก่อนครับสิเบิ่งว่าสายน้ำมันมันอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวอันนี้ผม เอามาต่อกันคือจริงๆมันถอดออกจากกันเรียบร้อยแล้วเด้นี่ ครับผม นี่ครับนี่เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง สายตัวที่เขียวเดี๋ยวผมสีเบิ่งเมื่อกี้นี่นี่ครับ สายน้ำมันตัวนี้มันจะออกมาจากนี่ครับ ออกมาจากถังตัวนี้นี่ ดูกันชัดๆเลยครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ ถังตัวนี้คือถังอย่างเดียแฟบมองฟันนี่พี่น้อง นี่ครับ ถังตัวนี้มันเชื่อมต่อมาหาน้ำมันเลี้ยงสูบตัวนี้นะครับ อันนี้คือหมองเติมน้ำมันเลี้ยงสูบด้วยพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ มันเชื่อมต่อมาหากันครับ แบบนี้ครับเห็นบ่ นี่นี่นี่ครับ นี่นะ งงบ่นี่
No.
อย่างงเด้อ
Okay.
ส่วนถังน้ำมันเบนซินนี่มันที่เป็นอีกส่วนหนึ่งได้พี่น้อง มันคนละส่วนกันเลยครับ มันที่ โอ้ยสิพาสิเอามีดปาดเบิ่งซะว่าปาดนี่ <laughs> มันปาดมันสิเสียของเนาะ สิแวะไอ้เบิ่งนะครับไอ้สองอันนี้มันคนละส่วนกันอันตัวนี้มันจะเป็นน้ำแหลมสิครับนี่มันที่ส่วนใต้ส่วนถังน้ำมันเบนซินนี่เป็นส่วนบนนะครับผม เอาส่วนบนมันก็จะมาเชื่อมต่อกับสายตัวนี้เห็นบ่นี่สายน้ำมันเบนซินครับนะพี่น้องนะ โอเคเข้าใจเนาะที่นี่
Okay.
บัดที่นี่คันนี้ถามต่อว่า เอาเขาเอาไว้เพื่ออะไรอ่ะ ทำไมไม่อุดตายเลย เป็นหยังเขาถึงเอาน็อตหัวแขกมาอุดไว้อย่างที่ ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวระบายอากาศในถังนะครับผม ไออากาศมันออกได้ยังนี่พี่น้องมันออกได้ครับออกได้เข้าได้นะ เป็นหยังถึงบ่ปิดตายปิดตายบ่ได้กันปิดตายเขาเห็นมาเพื่อหยังเขาปิดนี่เลยบ่ดีบ่จะว่าครับนี่เขาเห็นมาเพื่อระบายนะครับบ่ให้มันมีแรงดันอากาศดันได้หลายนะครับ มันที่อากาศมันที่ระบายออกมานี่ครับผมเห็นนะที่สังเกตได้ว่า สีเห็นน้ำมันเลี้ยงโซ่ซื้อหมองนี่เรื่อยๆเห็นบ่ครับคันใช้งานเป็นสักพักครับมีซื้อหมองนี่นะเพราะว่ามันมีแรงดันครับมันซื้อหมองนี่ เราเป็นหยังคือถึงต้องเอาน็อตไอ้หัวแขกสกรูหัวแขกแบบนี้มาอุดเตะคือยังบ่เอาไอ้แนวอุดให้มันมิดเลยเตะ เอาตัวนี้อุดนี่ความหมายก็คือแบบนี้เดี๋ยวอธิบายฟังอีกทีหนึงเดี๋ยวก่อน นี่พี่น้อง มันสิสังเกตว่ามันสิเป็นเกลียวมันบ่นี่ครับเป็นเกลียวนี่ครับ อากาศมันสิหมุนเวียนแล่นผ่านเกลียวนี่มาได้ว่าง่ายๆคือว่าเขาบ่ต้องการให้มันปิดสนิทนะครับ ต้องการให้มันมีช่องโหว่ให้อากาศเข้าออกได้นะครับผมคันเขาเอาน็อตที่ว่าเกลียวละเอียดใส่นี่ มันสิทำให้สายตัวนี้ มันปิดอากาศสนิทเกินไปนะครับ อันนี้ <laughs> จักผมอธิบายถืกบ่ถืกเด้อครับ อันนี้ผมอธิบายตามความรู้สึกของผมนะครับที่นะครับพี่น้องนะ อันนี้บ่ได้เอาตามวิชาการนะ ครับพี่น้องก็สิหายข้อสงสัยเนาะครับสำหรับคนที่ถามมาน่ะคนที่อยากรู้ครับจากผมก็เฮ็ดคลิปสั้นๆสั้นมากๆครับพี่น้องกระทัดรัด ครับประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อเนื่องนะครับ ผมนี่เฮ็ดเป็นฉากเก่าใส่เสื้อตัวเก่าแล้วก็หัวเหลี่ยมๆคือเก่านี่แหละ <laughs> ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ เลื่อยยนต์ New West 488 Plus ตัวนี้นะครับ ก็มี FC ถามมากันถามมาหลายครั้งแล้วล่ะผมก็ต้องทำคลิปให้มึงกี่หน่อย เขาถามมาเขาอยากรู้ว่า เลื่อยยนต์ New West 488 Plus นี่โครงสร้างตัวนี้นี่ ใส่ลูกยางกี่ตัวนะครับ ในการยึดโครงเลื่อยทั้งหมดนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับต่อจากคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับ